สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูนาค่ะ
พี่เจนค่ะ
โอเค วันนี้นะคะเราสองคนจะมารีวิวกาแฟอะโทมี่ค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้หนูนาเชิญพี่เจนนะคะ ในฐานะที่เป็นคนที่ดูแลสุขภาพ แล้วเขาเรียกว่าเป็นตัวจริงนะคะ ในวงการเกี่ยวกับเรื่องของกาแฟเลยคือเชี่ยวชาญมากๆ อยากให้พี่เจนช่วยเล่าให้เราฟังนิดนึงว่ากาแฟอะโทมี่ของเรานะคะ เป็นสินค้าออกใหม่เนอะตัวแรกก็คือตัวอะโทมี่คาเฟ่อาราบิก้า coconut ค่ะ ตัวนี้อย่างที่ว่าพี่เจนมันเราไม่ได้ใช้ Coffee-mate เนอะ
ใช่ตัวนี้นะคะเป็นสายสุขภาพโดยตรงเลยค่ะ เพราะว่า แทนที่เราจะเป็น Coffee-mate ของที่ทั่วไปที่มันเป็น fat นะคะ แต่อันนี้มันเป็น มะพร้าวค่ะ
อ่าฮะ
ครีมจากมะพร้าวแล้วก็ non-fat เพราะฉะนั้นน่ะสามารถที่จะดูแลร่างกายด้วยตัวนี้โดยที่
อืม
zero fat แล้วจะไม่ทำให้เราปวดหัว
อ่า
สามารถที่กินได้นี่ปกติกินทีก็คืออย่างต่ำว่าวันละ6แก้ว
โอ้โหวันละหกแก้ว
หมายถึงว่า6 ซองได้เลยโดยที่นอนหลับลึกค่ะ
โอ้ โอ้ยนะคะก็ confirm ว่าตัวนี้นะคะถ้าใครแบบอยากจะหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่ดีตัวนี้ตอบโจทย์เนอะเราใช้มะพร้าวนะคะมาสกัดเป็นครีมเทียมแล้วก็เห็นว่ากระบวนการนะคะพี่เจนเขามีการเอาตัวที่เป็น
เป็นเทียม
fat ออกเนอะไขมันอิ่มตัวออกก่อนที่จะสกัดนะคะก็
ใช่ใช่ ถูกต้องค่ะ
เขาเรียกว่าไม่ทำลายสุขภาพของเราแล้วเป็นรสชาติที่อร่อยมาก
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากเดี๋ยวเราจะชงให้ดูนะคะส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะพี่เจนอันนี้
ค่ะ
Atomy Cafe Arabica Americano มันเป็นยังไง
ค่ะตัวนี้ก็คือเป็น freeze dry นะคะก็คือเป็นกาแฟดำ แล้วก็คือเข้มข้นในลักษณะของสายพันธุ์ของบราซิล
อืม
ซึ่งจะเป็นหนึ่งที่ดีที่สุดของกาแฟในคอกาแฟเลยถ้ากินแล้วก็จะทราบเลยแล้วก็เช่นกันค่ะกินแล้วไม่ปวดหัวกินแล้วแล้วนอนหลับลึกเป็นเรื่องของสุขภาพโดยตรงนะคะ
อืม โอเค ก็พี่เจน confirm นะคะครั้งนั้นเดี๋ยวเราจะชงกาแฟให้ดูกันนะคะ ว่าแต่ละแบบเนี่ยออกมาหน้าตาเป็นยังไงเนอะ
ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ เราจะมาชงกาแฟให้ดูนะคะ เอาแรกเป็นอาราบิก้า coconut เขาก็จะมี
ค่ะ
ขอโทษทีนะคะ
โทษทีค่ะ
เขาก็จะมีจุดค่ะที่ให้เราฉีกได้สะดวกง่ายๆเลยคือปืดออกไปนะคะ ตาม concept แบบ packaging ดีงามของเกาหลี เราเทลงไปใช่ไหมคะพี่เจนอ่ะคราวนี้น้ำร้อน เดี๋ยวพี่เจนเทนะ
น้ำร้อนค่ะ
หนูน่าจะซูมให้เพื่อนๆดูว่ามันดีงามยังไงค่ะ
ค่ะดูนะคะ คือประมาณ100นะคะ100 ml ไม่ต้องเยอะนะคะ หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีครีมของมะพร้าวออกมาแล้วหอม ชื่นใจมากเลยอะค่ะ
อ๋อที่เป็นขาวๆที่ร้อนนี่คือครีมของมะพร้าว
คือครีมของมะพร้าวค่ะ
ว้าว
มันจะออกแบบกลิ่นแบบลาเต้ลาเต้เลยอะค่ะโอ้โห
อ๋อนี่คือตัวแรกนะคะ
ค่ะตัวแรกค่ะ
อย่างที่ว่าเราเสิร์ฟทีนึงนะคะ เราเน้นเป็นแบบแก้วเล็กๆนะคะ ประมาณสัก100 ml เนอะจะกำลังอร่อย
100 ml ค่ะ 100 ml ค่ะแล้วตอนนี้กำลังจะฉีกตัว
คราวนี้ เดี๋ยวเราจะต่อไปนะคะ เราจะชงตัวนี้ค่ะ อเมริกาโน่กันนะคะ แน่นอนค่ะ ก็มีจุดฉีกง่ายๆนะคะ ข้างไหน ข้างนี้ ฟิล หนูนะ ก็จะให้เห็นผงก่อน
ให้ เห็นผง freeze dry นะคะ
ฟรีได้
freeze dry ค่ะ freeze dry เลย
โอเคค่ะ หลังจากนั้นค่ะ
ค่ะ
พี่เจนเทค่ะ
ค่ะ นะคะแล้วก็เทประมาณ100 ml ค่ะ นะคะ คนนะคะเห็นไหมคะ
ก็จะละลายง่ายนะคะ
ละลายง่ายมากเลยค่ะเพราะว่า เรียกว่าเขาพรีเมียมอะค่ะ freeze dry ซึ่ง่จริงๆแล้วว่า
ใช
เกรดระดับของ six star ได้เลยอะค่ะ
ว้าว ใช่
six star ค่ะ
ใช่แล้วบอกว่าพี่เจนอยู่ในวงการอยู่เคยทำธุรกิจเกี่ยวกับแบบที่มีสินค้ากาแฟเป็นหลักนะคะ พี่เจน proof confirm ว่า2ตัวนี้ work
work สุดแล้วค่ะ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
ราคาน่ารักดีงามค่ะ อันนี้ก็เฉลี่ยนะคะ
ค่ะ
ตกห่อละ
5.50 บาท
5 บาท
อันนี้ประมาณ 5.25
5 บาท 25
บาท
ใช่ค่ะ แน่นอนเราขายเป็นแพ็กเกจนะคะ
นะ
ก็อยากให้ทุกคนได้ลองกินลองใช้นะคะ แล้วก็มีสินค้าตัวอื่นๆใน Atomy ที่น่าสนใจอีกมากมาย เดี๋ยวไว้เรามารีวิวกันในคราวหน้า
ถูกต้องเลยค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้หนูนาและพี่เจนไปก่อนนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ